ก็รู้สึกว่าอยากจะเล่น Jax กันนะ Jax ใน rank อะอยากเล่น Jax ใน rank อะคือเล่นเล่นแต่ K'Sante มันก็เบื่อนะ ก็เลยคิดว่า เฮ้ยเออว่ะหัดเล่น Jax บ้างดีกว่า เดี๋ยวรอไปดูเข้าไปเลยเอ๊ะเดี๋ยวไปเจอกันในเกม โอ้ยปวดขี้อยู่อะเดี๋ยวเข้าน้ำหรือว่าไปนั่งก่อนดีวะ ห้องอาจจะไม่เจอหรอวะเดี๋ยวมาแล้วกัน
A few moments later.
มาแล้ว no โอ้ยไม่น่าแปลกใจมันเจอห้องดีแปลก เอ้ยไม่ใช่ไม่เจอห้องดีแปลกเหมือนรู้สึกว่า Jax ก็จะปรับโมเดลอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเอาภาพให้ดูแล้วกัน ก็เนี่ย มันมีภาพภาพหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ Jax skin ใหม่เหรอ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มันบอกว่าคาดว่าลุคใหม่ของ Jax จะพร้อมปล่อยตัวในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ ครึ่งหลังของปีนี้เหรอ นี่ Jax มันจะเปลี่ยน rework อะไรอีกแล้วเหรอ
Flicker กูโคตรไร้ประโยชน์เลย flicker กูโคตรเฮ้ยจริงๆเฮ้ยเฮ้ยอาทิตย์ละมาใจเย็นใจเย็นใจเย็น Nope. แล้วก็มีระเบิดเวลาไง
Nope.
เฮ้ไอ้พวกนี้นะ เออ เอ้ย install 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 มาเอ้ย โอเค ส่วนรูผมว่าผมใช้รูแนวนี้นะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 เธอเอาสองให้มาสองคนวะป้าอะไรวะเนี่ย ส่วนไอ้พวก item เนี่ยอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าอันไหนดีที่สุดแต่ผมคิดว่าก็น่าจะ Doran Blade ปะมันได้พลังโจมตีเลือดแล้วก็ได้ดูดเลือดด้วยนี่เลือด80เลยนะเว้ยการโจมตีแบบรับ damage โจมตีได้ครั้งหนึ่งเลยอ่ะ เอ้าผิดคาด หรือว่าเคน top ซะอีกเซต top ว่ะ ถ้าสองก่อนก็จะดีนะแต่เซตมาสองก่อนไม่ได้ขีดตัวนี้ เฮ้ย ยังไง เลือดสองก่อนก็ใส่เลย อ๋อ เดินยักซ้ายยักขวาไม่ยอมกลับ เอ้ยมีแฟลชเหมือนกันด้วย จะฉีดละ คุ้ม เอาตาม step เดิมนะ คือ ถ้า creep มันยังดันไปฝั่งนู้นอยู่อะแล้ว teleport ไปก็ไม่มีประโยชน์ teleport ไปปุ๊บก็ไปมองมันตี creep เหรอ รอได้เวลอะไรนี่หน่อยๆ เดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวแบบคิดว่าถ้ากลับรอบสองอะมารอบสองอะค่อย teleport ก็ได้ผมว่าคุ้มกว่าอย่างเงี้ยคุ้มกว่า นะเห็นไหมพอเราไม่นั่ง teleport เราเดินเข้าเลนอย่างเงี้ย creep มันก็ดันมาพอดี ก็แบบ win-win เราเสียเวลไอตัวที่ตายนี้มันนิดๆหน่อยๆ แล้ววิธีการ สังเกตว่าเลนเรามันจะ feed ได้หรือเปล่าก็คือ เดี๋ยวเปรี้ยวมาดิเปรี้ยวมาดิ คือ creep เวทอะยิ่ง creep เวทมันอยู่เยอะก็คือเรายิ่ง feed lane ได้เยอะ ถ้าอยากให้ feed lane ไปเรื่อยๆอะก็ไม่ต้องตี creep ตัวหลังอะ รอ creep มันไปตี creep ตัวหลังกันเอง วิธีการ feed lane แบบได้ตลอดเวลาได้ตลอดกาลเลย ผมว่าเคลียร์ creep หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเขาย่า reset ให้ creep เลิกตี เดินออกหญ้ามาตี creep แบบเดิม เห็นไหม creep เป็นยังเหลือเยอะก็ปล่อยไป บางคนแบบเอ๊ะเดินมาอยาก feed lane นะแต่เดินมาตี creep เวทเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เนี่ย feed lane ก็ทำแค่นี้ ง่ายๆเลี้ยง creep เลี้ยง creep ฝั่งตรงข้ามมาเยอะๆ น่ะแต่โดยที่ creep จำนวนฝั่งตรงข้ามยังเยอะกว่าฝั่งเราก็ นี่นะ แล้ว creep มันก็ยังดันมาเรื่อยๆ ยิ่งเซตมาตี creep ฝั่งเราด้วย พอเซตตี creep ฝั่งเราใช่ไหมทำให้ creep อะเราเลือดน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามอีก เสียเงา มานี่ ก็ ไอหลักการได้ป้อมดูว่าคุ้มไม่คุ้มก็อยู่ที่ว่า มีค่าหัวหรือเปล่า ไม่มีค่าหัวไม่คุ้มกับการได้นะไม่มีค่าหัวก็ได้ได้นะ เสียสเปลเสียอะไรค่าแต่ต้องฆ่าได้ไม่คุ้มแล้วแกคีปฝั่งเราอ่ะดันเข้าป้อมศัตรู กลายว่าพอคีปฝั่งเราดันเข้าป้อมศัตรูเนี่ยศัตรูจะเสียเวลตัวที่วิ่งเข้าป้อมตายไป มาแน่เลยนะ อ้าวไม่ทัน พูดถึงไอเทมเนี่ยผมว่า ไป no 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 อ้าว <laughs> อะไรวะ ก็มี DY หรือไตฟอสอยากเล่นอย่างนี้ก็ได้ เสร็จปุ๊บรองเท้าผมว่า Ionian Boot ก็เป็นทางเลือกที่ไม่แย่นะ คิดว่าจะเป็น best option เลยดีกว่าถ้าแบบ สถานการณ์ลองมีแค่นิดหน่อยก็คือว่า รองเท้าต้านเวทอะแค่นั้นเองผมว่าแจ็คหน่อยอยู่แค่สองอย่างนะครับก่อช่างมันแจ็คมันค่อนข้างชนะตัวหลายๆตัวอยู่แล้วนะ เสร็จปุ๊บก็อย่างสองก็ดูว่าสังเกตดูก่อนนะว่าศัตรูมีแท้งหรือเปล่า ศัตรูมีแท้งก็ ขึ้นเลยไม่ต้องคิดมาก Ruined King Ruined King ต่อเลย อย่างที่สาม สมมติตานั้นไม่ค่อยมีแท้งมีตัวเวทก็วิเดน อย่างที่สี่ ไม่ค่อยมีตัวเวท ไม่ค่อยมีตัวแท้งสังเกตดูตอนนี้ เซตอะแท้งไหม ไม่แท้ง เคนแท้งไหมพอแท้งอยู่แต่มันก็ไม่ได้แบบแท้งที่ผมว่านี่คือเลือดเยอะนะ แบบมาไฟใส่อ่อนออนอะไรเงี้ยอันเนี้ยคุ้มอันเนี้ยแท้ง เนี่ยถ้าสังเกตศัตรูอะไม่ค่อยมีแท้งเลยก็ ตัด Ruined King ไม่ได้มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น มีตัวเวทไหม ก็ แค่เซราฟีนอะผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แบบเป็น threat ขนาดนั้นอะ เสร็จปุ๊บก็ นั่นแหละคิดอะไรไม่ออกบอกโชจินอย่างสองไปเลยไอเทมลด cooldown แจ็ค cooldown เยอะก็ยิ่งโหดอะแต่มันอยู่ cooldown 1.6 วีบ้าป่ะ อย่างต่อไปก็ ผมว่าอย่างสามแล้วแต่ได้เลยว่าอยากออกอะไรไอเทมแล้วแต่ออกเลยผมไม่ได้ fix นะ แต่ว่า อยากเล่นอะไรก็เล่น ที่เหลือก็อยู่ skill ไอ skill play แล้ว ผมพอได้ไหม easy win เพื่อไม่ชนะศัตรูก็ต้อง อ่ะ สรุปผลประกอบการก็คือ